สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรา Tonehub เราจะมาในรูปแบบใหม่
ใบตรงไหนวะ
<laughs> เปล่าพยายามจะก๊อป channel ดัง channel หนึ่งไปในอดีต
แต่กีตาร์เนี่ยใหม่แน่นอนครับ
แน่นอน
ดู fret ซะก่อน
ไส้เดือนชัด
หนอนเรียก fret หนอน
ๆไส้เดือนชัด
โอเค วันนี้เราจะมาพบกับกีตาร์ Strandberg True Temperament
ๆซึ่งเราก็คงไม่ต้องพูดถึงแบรนด์ Strandberg กันอีกแล้ว
Strandberg เราก็เคยทำคลิปกันไปแล้วนะครับไปหาอ่านดูจำได้ผมคลิปนั้นผมมีบอกด้วยว่าชื่อมันเนี่ย
ก็ไปดู คลิปตัวเก่า
Boden มาจากอะไร
ทำไมถึงต้องเป็นทรงนี้ทำไมถึงต้อง
ทำไมต้องเป็นทรงนี้ทำไมต้องอะไรประวัติศาสตร์ต่างๆอยู่ในคลิปเก่า
แนวคิดในการทำคืออะไร
เดี๋ยวขึ้นลิงก์มาให้
ก็ไปดูกันในคลิปเก่าแล้วกัน
วันนี้ผมจะใส่รองเท้าแตะมารีวิวกีตาร์หวังว่าจะโดนจอแดนถีบหน้าเขาสักวัน
<laughs> โอเค มาต่อกันที่วันนี้สิ่งที่มันแตกต่างไปจากตัวนั้นคือ
สีบิดครับ
ตัวนี้มี6สาย <laughs> กำลังจะ
ตัวนี้มี6สายตัวนั้นมี7สาย
โอเคครับ
ตัวนั้นบิดสีดำตัวนี้บิดสีส้มทุยตัวนี้ Strandberg Boden True Temperament True Temperament เนี่ยคืออะไร True Temperament เนี่ยคือชื่อบริษัทเป็นชื่อบริษัทที่เขารับทำ fret กีตาร์คือจากคุณส่งกีตาร์ไปให้เขาได้ ส่งกีตาร์ไปให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะงัด fret คุณออก
แล้วก็นั่ง
แล้วก็จะติด fret ใหม่เป็นแบบนี้เข้าไป fret ตัวหนอน ถามว่า fret ตัวหนอนเนี่ยคืออะไร ต้องบอกว่า string instrument เนี่ยที่ใช้ system ของการ fret เนี่ย fret มันไม่ได้ทำให้โน้ตเนี่ยมันตรงตามจูนใช่
100%
100% คือตรงนี่หมายถึงตรงตามเปียโน
เป็น
100% นะฮะ มันจะมีบางช่วงที่มันเพี้ยน การทำ true temperament เนี่ยหรือการทำ fret ตัวหนอนเนี่ยก็คือว่าเราเลื่อนตำแหน่ง fret เนี่ยให้มันตรงกับตัวโน้ตเปียโนทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะเล่น fret ไหนก็แล้วแต่
มันจะตรงเดะเลย
จะตรงเป๊ะเลย ใช่ จริงๆ คุณไม่ต้องซื้อ Strandberg ตัวนี้ก็ได้ คุณจะเอากีตาร์ของคุณไปให้เขาทำก็ได้เขาก็จะคุณก็จ่ายค่าส่ง
ก็จ่ายเงินไป
แล้วก็จ่ายค่าทำประมาณ 15,000 หรือ2 ถึง 20,000 ราวๆนี้แหละแล้วแต่ค่าเงิน
แล้วแต่ค่าเงินนะช่วงนั้น
แล้วแต่ค่าเงินนะช่วงนั้นราวๆประมาณนี้แหละอารมณ์ประมาณ 15,000 หรือ2ผมจำไม่ได้เหมือนกันราวๆนี้แหละราวๆช่วงนี้แล้วเขาก็จะส่งกลับมาให้คุณคุณก็ cover ค่าส่งทั้งหมดซะแล้วคุณก็จะได้กีตาร์ fret หนอนของคุณมา
เฟดหนอนเฟดหนอนเฟดไส้เดือนเฟดกิ้งกือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แล้วกันนะ
<laughs>
โอเคมา วันนี้ซึ่งเฟดหนอนตัวนี้มันตั้งอยู่บนกีตาร์ Strandberg Boden อะไรนะ
Boden Original ครับ
Original
ใช่
ซึ่ง spec มีอะไรบ้างนอกเหนือจาก fret ตัวหนอน
ก็ spec ก็เป็น Boden Original ธรรมดาครับ spec ก็เหมือนกับอย่างที่เราเคยพูดไปก็
ก็เป็น
bridge ของ Strandberg ตัวนี้เป็น fixed bridge
ตัวนี้ fixed bridge pickup เป็น
pickup เป็น Suhr HHH Plus กับ SSV ซึ่งใครที่ตามดูช่องเราก็จะคุณเคยเสียงกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมใส่ใน GOC ผมเหมือนกัน
แล้วไม้บอดง body ไม้คอ
เป็น Ash Chamber Back
อ่า
กับ Top Flame Maple 4A
อ่า
คอเป็นBake
roasted maple
Roasted Roasted Maple
roasted maple
โอเค แล้วก็เหมือนเดิมก็มีคาร์บอน
ไม่มี
กึ่งไว้ 2เส้น
คาร์บอน เพื่อความแข็งแรงของคอ
ใช่
ต่อคอแบบโบวอนสีน็อต
ครับผม bolt-on 4น็อตถ้าเป็น7สาย5น็อต
อืม
8สายก็6น็อต ลืมบอกไปว่า ถ้าเป็นตัวที่ติด SHH Plus กับ SSV ของ Strandberg เนี่ย
อืม
มันจะไม่ใช่3แก๊กมันจะเป็น5แก๊ก
อ่า
ตัว Bridge จะเป็น SHH Plus
อืม
ถัดมาเนี่ย จะเป็น Inner Coil in Parallel
อืม
ถัดมาเนี่ยเป็น Outer Coil Parallel
อืม
ถัดมาเป็น Single Coil SSV
อืม
แล้วถัดมาเป็น SSV Full Humbucker
อ่า
เดี๋ยวเรามาลองทีละแก๊กกับเสียงคลีนเสียงคลีนแล้วก็เหมือนเดิม
อ่าใช่ Fender Twin Reverb
ก็เป็น โอเคต่อเข้าแอคตรงๆเลย
ตรงแค่นั้นเลย
แก๊กตัดอะ volume drop หน่อย
drop เยอะเลยแหละไม่น้อยอะ
drop เยอะใช่ผมว่าอาจจะเพราะว่า
ขึ้นชื่อว่าตัดคอย drop เยอะมากเลยอ่ะ
อาจจะเป็นผมว่ามันได้หลักๆเป็นเพราะว่าปิกอัพมันแหลม
อืม
เวลาตัดคอยอะสิ่งที่มันหายไปมันคือ bottom ก็คือย่าน low กับ mid low พอปิกอัพมันแหลมมากๆเนี่ยแล้วมันไม่มีย่าน low รองรับตัดปุ๊บย่าน low ก็หายแล้ว
รู้สึกว่าความ Impact มันหายไป
เรารู้สึกว่าแม่งแบบเหลือแต่ย่านแหลมลอยๆฟุ้งๆผมว่าถ้าลองแบบบิด หมุนโทนลงสักประมาณเบอร์ 7เนี่ยมันอาจจะช่วยหน่อย
อืม
นี่เป็น humbucker นะครับตัว neck
อืม
แล้วก็ตัดคอย
พอได้อยู่
พอได้ก็คือไม่ได้ช่วยมันเหมือนเปียบแต่ว่าช่วยแบบให้มัน balance ความ
ให้มันใกล้เคียงขึ้นมากขึ้น
แล้วก็ตัด coil inner นะครับนะสมมติ ถ้าหมุนคอยถ้าหมุนโทนเต็มเนี่ย ถ้าหมุนมาครึ่งหนึ่ง ให้มันมีแบบ bottom ช่วยในการแบบ twang เนี่ยอะไรพวกนี้ของมันนิดหน่อยเวลาเล่นคอร์ดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแม่งเหมือนโน้ตเปียโน <laughs> มันตรงมากเลย
อืม มันตรงตรง คือ sound character ความเป็นกีตาร์ยังอยู่นะแต่ว่าไอความเพี้ยนเพี้ยนแบบเพี้ยนกันหลักเซนหลักฟอนน่ะของมันน่ะ
ใช่เพี้ยนหลักแบบหน่วย10เฮิร์ตซ์หรือหน่วยแบบ
สองสามเฮิร์ตห้า
หน่วย 2-3เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ยมันจะไม่มี
ใช่ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือน character ของเครื่องดนตรีชิ้นเลยนะ
มัน
ที่มันจะต้องเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้ทุกชิ้นอยู่แล้ว
ใช่โดยเฉพาะเครื่องสาย ไม่ว่าจะ fret หรือติด fret มันจะต้องมีความแปร่งเพี้ยนเพี้ยนช่วงแบบระดับหน่วยเฮิร์ตซ์นิดหน่อย
อืม ซึ่งไออันเนี้ยเอออันเนี้ยแม่งตรงเกิน
ใช่
<laughs> ตรงเกินโอเคถ้ามาพูดถึงเสียง overall ด้วย
พูดถึง character ของเสียง
overall SSH Plus กับ SSV ก็เป็นหนึ่งในคู่สร้างคู่สมของเซอร์แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ใช่
อารมณ์เหมือน 59JB ของซิมัวอารมณ์เหมือนโทนโซนแอนอตันขอ
ก็เป็นคู่ flagship
งดิวาซิโออะไรเงี้ยประมาณนั้นเป็นคู่ยอดนิยม
ใช่แต่ว่า
คู่สร้างคู่สม
character SSV จะออกสะอาด
สะอาด
สะอาด clean แหลมๆพุ่งๆสะอาดสะอาดเวลาตัดคอยมันจะแบบฟังแล้วมันสะอาดอ่ะ
มันจะเนี้ยบมันจะแบบแต่ขนาด
จะเนี้ยบกว่าพวก DiMarzio ที่มันพุ่งๆกว่า
อืม แต่ตัว bridge นี่ก็ SH ถือว่าแรง
แต่ แรงมากแล้วก็ range ความกว้าง
มันกว้างมาก
มันมาครบมากเลย
ก็เป็นคู่ปิกอัพที่ดีนะเป็นคู่ปิกอัพที่ดี
แล้วก็ความชัดแบบแม่งแบบจากยี่ห้อที่พูดมาซีมัวหรือดิมาซิโอบอกว่าตัวนี้ชัดกว่า
ความชัดอันนี้ มันดีอยู่แล้ว
ตัวนี้ชัดแบบชัดสุดชัดแบบมึงเล่นผิดมึงฟ้องทันทีอ่ะ
ต้องบอกว่าด้วยการที่มันเป็น
ปิกอัพขี้ฟ้องอ่ะ
fret แบบนี้ด้วยแม่งเลยแบบความชัดมัน
ใช่แล้วด้วย fret นี้ด้วยแม่งแบบขี้ฟ้องคือผมเป็นคนใช้
ชัดกว่าเดิมอีก
SH พัทอยู่แล้วเราไม่ได้เพิ่งมาใช้มานานใครจะติดคิดให้ดีเดี๋ยวคิดว่าเฮ้ยแม่งติดแล้วเท่แต่แบบต้องดูด้วยว่าถ้าการเล่นของเรามันไม่ได้ clean มากมันอาจจะไม่ได้ออกมาเพราะแบบเพราะพริ้งเพราะว่ามันฟ้องอ่ะมันฟ้องแบบ
อืม
เล่น กดสายไม่ทัน pick แม่งก็ฟ้องละแก๊กแก๊กออกมาดังเลย
อืม อืมเป็นอะไรที่แบบ
ปิกอัพขี้ฟ้อง อันนี้ตัดคอยไม่มีธรรมดา
ก็ แล้วด้วยการที่มันเป็น fix bridge ด้วยก็เลยแบบจะความที่มันเสียงย่าน high ที่มันมีความเป็นสปริงหน่อยๆก็จะไม่มีละ
ใช่
แต่ด้วยโครงสร้างมันอะไรกันก็จะเหมือนกับตัวเจ็ดสายที่เราเคยรีวิวไปแล้ว
ครับ
ก็จะอารมณ์ประมาณนั้นแหละ
ใช่เดี๋ยวลองเสียงแตกต่อ
โอ้เย้เย่
สังเกตไหมว่าพอมันเป็น fixed bridge แล้ว sustain มันดีดีอ่ะ
อ่าใช่ อันนี้คือใส่ขีแค่ reverb อย่างเดียวด้วยนะใน preset นี้
ใช่ไม่มี
ไม่มี delay ไม่มี delay อุ้ยหาง
delay ใช่ไหม พอเป็น fixed bridge เรารู้สึกว่า หางมันนิ่งกว่าตัว
อืม
คันโยก
คันโยก
ของ Strandberg เยอะเลย
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราลองไอ้นี่กันเลยไหม
ลองเทียบโน้ตดู
อืม
ก็สังเกตว่าเวลาเล่น single note เนี่ยเพราะว่าเวลาเล่น single note มันจะไม่มี harmonic มาเทียบให้หูเราได้ยินขณะนั้นเนี่ยมันเลยอาจจะฟังแบบ
อืม
เขาเรียกว่าถ้าเล่นขณะนั้นอยู่หูเราก็จะจูนตาม single note นั้นไปแต่พอตีคอร์ดขึ้นมาเนี่ยคอร์ดทาบอย่างเงี้ยเล่นกลางคอมันจะรู้สึกได้เลยว่าโน้ตมันออกชัดกว่า
อืม ใช่
เพราะมันมีหูเราเพราะหูเราอ่ะพอเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะมี reference note มันจะมีโน้ตหนึ่งตัวแล้วหูเราก็ใช้โน้ตตัวนั้นในการ reference ตัวอื่น
อืม
มันจะทำให้ฟังได้ออกว่า harmonic ที่มันออกมาเนี่ยมันจะตรงกับกีตาร์ที่เป็น fret ธรรมดา
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยคำถามก็จะขึ้นมาว่าแล้วอนาคตเนี่ยกีตาร์ทุกตัวต้องเปลี่ยนจาก system fret ตรงเนี่ย
อืม
เป็น fret แบบนี้หรือเปล่า มันต้องแบ่งออกเป็น2 instrument แยกกันมากกว่าตรงที่ว่าถ้าสมมติเรามีวงแล้วมีกีตาร์2ตัว
อืม
เรากีตาร์ตัวเนี้ยไปเล่นกับมือเบสหรือมือกีตาร์ที่มีระบบ fret ธรรมดา
อืม
มันจะฟังดูเพี้ยนทันทีตัวใดตัวหนึ่ง
ใช่
เวลาเราเล่นคอร์ดนะ สมมติเล่นคอร์ดพร้อมกัน ในจังหวะเดียวกันแต่ถ้าเราเล่นโน้ตเนี่ยโซโล่โซโล่อย่างเดียว
อืม อืม
โอเคฟังได้
อืม
ถ้าสมมุติเราเล่นกีตาร์ตัวนี้โซโล่กับ backing track ธรรมดา มันจะฟังเหมือนกับว่าตัวเนี้ยเข้าโน้ตของตัวเนี้ยที่มันออกมา มันเข้ามาแทนพวก vocal หรือมาแทน instrument จำพวกเปียโนได้
ใช่เหมือนว่าด้วยการที่มันเที่ยงตรงมาก
ใช่ใช่คือว่าถ้ามันมี backing track อยู่อะเอาตัวเนี้ยเข้าไปได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเรามีวงที่แบบสมมติวงสาย alternative กีตาร์2ตัว alternative rock ที่มันต้องตีคอร์ดพร้อมกัน2 ตัวอย่างเงี้ย
ๆอืม
มันจะ clash กันทันทีความตรงของโน้ตมันจะไม่เท่ากัน
อืม อืมก็จริงมันก็จะแบบอะไรก็ไม่รู้อะเพราะด้วยการที่แบบด้วยการที่ความเที่ยงตรงของโน้ตมันแบบไม่ได้เป็นในทิศทางเดียวกัน
ใช่ ใช่ ใช่
มันตีกันเลยแหละ
มันเหมือน example นี่ครับว่าทำไมเวลาวงซิมโฟนีสังเกตไหมเวลาดูวงซิมโฟนีอ่ะ ก่อนที่จะเล่นเขาจะมาจูนโน้ตกันก่อน
อ่า
ให้ทั้งวงจูนตามโน้ตนั้น เพราะอะไรเพราะให้มันมีโน้ตยึดโน้ตเดียวกันแล้ว system ทั้งหมดเนี่ย
อืมมันไปในทิศทางเดียวกันหมด
ไปด้วยกันใช่ พอวงเป็น band ธรรมดาเนี่ยมันไม่มีโน้ตตัวหนึ่งให้มันเป็น system
อืม
ในการเกาะใช่ไหมครับพูดถึงในกรณีที่สมมุติมี2 system
เป็นกีตาร์สองตัวกัน
ในวงเดียวกันนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าพูดว่าอนาคตสมควรเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นอย่างนี้ไหมผมว่าการที่เป็นเครื่อง fret เนี่ยมันก็มีเสน่ห์ของมันเอง
ต้องบอกว่าไอการที่มันไม่มันเพี้ยนนิดๆหน่อยๆ
มันก็เป็นเสน่ห์ของเครื่องดนตรี fret
มันเป็นเหมือนแบบว่ามันเป็น character ของมัน
ใช่
ถ้ามันพอมันขาดสิ่งนั้นไปเราเองก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ใช่วะ
ใช่ คือทั้งรีวิวมาเล่นตัวนี้มาก็หูก็บอกนะครับว่าแบบ
เออแม่งตรงแม่ง
มันตรงแม่งตรงเกินแม่งตรงเกินมา ใน context ที่ว่าเราเล่นอย่างเงี้ยมาทั้งชีวิตเราเล่น fret ตรงมาทั้งชีวิตใช่ไหม
อืม อืม
หูเราจะสัมผัสกับความเพี้ยนเวิร์บจนคิดว่ามัน normalize ไปแล้วอ่ะ
ว่าอันนี้คือความชัดของ
อันนี้คือความชัดคือความตรงของเครื่องกีตาร์แล้วพอมาเจออย่างนี้ปุ๊บแม่งจะรู้สึกว่า
เที่ยงตรง ของกีตาร์ อะไรวะแม่งใช่ปะวะ
<laughs>
อะไรวะแม่งพี่แม่งไม่น่าใช่
มันไม่ใช่ไม่ดีนะฮะแต่มันรู้สึกแบบเฮียแม่งแปลกใหม่วะ
แต่มันมีความแปลกอะ ก็ต้องแล้วก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์การใช้ของแต่ละคนแต่ละวงแต่ละ arrangement นั้นๆไปถ้าแบบตัวเนี้ยถ้าอยู่ในวงเป็นกีตาร์คนเดียวอะไรเงี้ยโอ้ยสบายเลย
<laughs> ใช่ โอ้ หรือว่ากีตาร์ที่คุณหรือว่าคุณหลายเครื่องก็หลายกีตาร์ก็ได้แต่ว่าคุณเน้นเล่นแบบเป็น melody line
อืม
หรืออะไรอย่างนี้มากกว่าที่เอาไปตีคอร์ดให้มัน clash กับกีตาร์หรือเบสอีกตัวหนึ่ง
อืม มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไปอะไรอย่างงี้
ใช่หรือคุณอยากเด่นสุดในวงเนี่ย
เล่นเล่นแทนนักร้องไปเลย
<laughs> เล่นตัวนี้แม่งไปเลยรับรองโน้ตแม่งจะออกมาแบบโอ้โห
เล่นแทนนักร้องไปเลย
มึงแบบเป็นคนเดียวอ่ะ ก็มีหลายคนถามว่ามันมีทำไมครับโน้ตหนอน จริงๆอ่ะไอเทคโนโลยีโน้ตหนอนเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมาเริ่มทำกันนะ มันสมัยก่อนมันจะมี Yamaha Frank Campbell Signature
อืม
ตัวนั้นก็แต่ตัวนั้นรู้สึกว่ามันจะขยึกไม่เหมือนกัน
อืม
หรือมันจะมีSteve Vai ตัวหนึ่งที่มันจะทำขยึกแค่โน้ตแค่สาย G
อืม
เพราะสาย G แน่นอนที่คนเห็นมีมทุกวันว่าสาย G เพี้ยน out of tune
อ๋อไออ๋อผมนึกออกแล้วไอตัวของ Steve Vai ที่ตรงสาย G มันจะแบบขยึกขยือ
เอ อเออเออ
อยู่สายอยู่สายเดียวแล้วแม่งเป็นลูกเฟด
ใช่ใช่
จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วนึกหน้าออกแล้ว
มันจะใช่มีมไอมีมที่บอกว่าสายแบบ my G string always go out of tune เลยพวกนั้นนะอันนั้นคือ
เออ
อันมีมนั่นคือเรื่องจริง
ไม่ได้แบบ
คือสาย G เออไม่ได้ว่าแบบ
เป็นขำๆนะไม่คือมีไม่
ไม่ได้ว่าแบบขำๆคือมันเป็นเรื่องจริงที่เอามาทำให้เป็นเรื่องตลกแค่นั้นเอง
ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยเนาะ
ครับมาแล้วก็มาเข้าถึงช่วงสรุป
สรุปต้องถามก่อนว่าราคาเท่าไหร่วะ <laughs> ถ้าเทียบกับ
3,200 something เหรียญอ่ะ
ก็ประมาณแสน
ก็ 90,000
แสนหนึ่งเลยแหละ
รู้สึกว่าเมืองไทยขาย90,000
90,000 นิดๆโอเคถ้าเทียบกับ
เออ
Strandberg ตัวปกติปกติเป็นเท่าไหร่ประมาณ6-7 หมื่น
70,000ถ้าเป็นปิกอัพ Suhr แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น NT จะขึ้นแสน NT คือรุ่น
อืม
Next to รุ่นใหม่ของมันที่ออกมาเรายังไม่มีของมารีวิว
อ่า
รอผู้ใจดีส่งมาอยู่
<laughs> ถ้าเทียบกับราคาที่เราต้องดัมมันขึ้นไปอีก20,000
ก็เป็นค่าทำ fret ไงฮะ
ก็เป็นค่าทำเสร็จไป
แล้วพอถ้าคุณส่ง Strandberg ของคุณที่มีอยู่เนี่ยตัวละ70,000ใช่ไหมไปให้เขาทำ
อืม
True Temperament ก็บวกอีก15,000บวกค่าส่งไปกลับอีก ก็
อืม
90,000กว่า
อืมก็ประมาณนั้น
ซื้อแบบสำเร็จรูปปื๊ดไปเลยก็จบแล้ว
อืมก็ประมาณนั้นก็ถามไม่ต้องมองในแง่ของความคุ้มค่าว่าทำแล้วคุ้มไหมก็
ผมอยู่กับว่าอยู่ที่จุดประสงค์ที่คุณเอาไปใช้ทำอะไร
อยู่จุดประสงค์อยู่กับที่ว่าถ้าคุณต้องการความเป็น innovation ความเป็นเทคโนโลยี ก็เป็นหนึ่งใน choice ที่แบบที่น่าสนใจนะที่แบบจะลอง
ผมว่าหนึ่งใน choice ที่น่าสนใจคือถ้าสมมติคุณเป็น one man band แล้วคุณเล่นแบบ มันจะมี one man band ให้แบบคุณเล่นคีย์บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
อ่าใช่
เปิดแล้วคุณก็มีโซโล่กีตาร์อะไรพวกนี้เพราะว่าถ้าคุณเล่นคีย์บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์แล้วมาใช้กีตาร์พวกนี้โซโล่แบบ
อ่า
one man band มันจะได้ความรู้สึกว่าโน้ตแม่งไม่แปร่งไปเลยเว้ย
หรือไม่ก็อีกมุมมองหนึ่งคือคุณเอาไปเล่นเป็นแบบเป็นกีตาร์โซโล่เป็น instrument ไปเลย
เออมันเป็นสายโซโล่อาจารย์แจ็คธรรมรัตน์ก็เคยใช้ตัว Yamaha Frank Campbell เล่น
อืมแบบอะไรอย่างนั้นนะก็แบบเออเท่ดีนะ
ใช่เป็นสายกีตาร์โซโล่เล่น single note คือคุณไม่ได้มีหน้าที่มา comp คอร์ดแล้วไงฮะ
อืมแบบประมาณว่าคุณเล่นโน้ตอย่างเดียวไปเลยคุณเล่นเป็นแบบเมโลดี้หลักของวงไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่ หรือคุณต้องการความโดดเด่นในวง
อืมก็เป็นอะไรที่เหมาะสมดี
สมมติวงคุณมีเบสมีกีตาร์แต่คุณแบบเล่นแต่ melody line อย่างเงี้ย
อืมก็เป็นงานที่ดูเหมาะกับมันดี
เออ ใช่
แล้วด้วยการที่แบบเฮ้ยให้ spec แบบให้ bridge แบบคือเรื่อง bridge อะไรอย่างนี้มันเป็นของเขาเองอยู่แล้ว
ก็เป็น standard ของ Strandberg ทั่วไปอยู่แล้ว
อืม
bridge เขาทำเอง saddle เขาทำเอง
อืม แต่เรื่องของงานไม้อะไรพวกนี้ที่แบบให้มาถือว่าจัดเต็มเลยนะก็ถือว่าคุ้มเลยแหละถือว่าคุ้ม
ตัดเต็ม คุ้มมาถ้าใครหาหัวตัด Strandberg ถือว่าเป็น choice แรกๆ
อืมถือต้องบอกว่าเป็นหัวตัดที่ค่อนข้างเป็น high-end แล้วอะ
ใช่ ส่วนเรื่อง complain ผมก็จะบอกเดิมๆว่าอย่างเช่นเว้านี้
ลึกตัดตื้นไป
ตัดเร็วไป ตัดตื้นไป เงี้ยมันทำให้ล้วงยากหน่อย
เล่น fret ลึกยากหน่อยประมาณนั้น
เหมือนเดิมว่าเรื่อง complain ของ Strandberg ที่ผมมี
complain นอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องของทางด้านสรีระละ
ใช่
แล้วก็เรื่องของการเลือกปิกอัพก็โอเคก็ทุกอย่างก็โอเค
ก็โอเค
ก็โอเคถือว่าเป็นหนึ่งในกีตาร์ที่เหมือนกับว่าเราจ่าย add-on เพิ่มเอา fret ซึ่งโดยพื้นฐานมันดี
ใช่ก็คือจ่ายเพิ่ม 20,000 เนี่ยเพื่อเอา fret อย่างเดียว
คือพื้นฐานมันดีทุกอย่างมันดีประมาณนั้นแหละก็โอเคแหละ
ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ Tonehub ก็ขอขอบคุณไว้นี่ครับอย่าลืมกด Subscribe
นี่คือ ใช้กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกระเดื่องกดไลค์ใครกดไลค์เพจแล้วยังไม่ได้กด
กดไลค์เพจ
sub ก็ฝากกด sub ด้วยจะได้มีช่องทางติดตามเราครบถ้วน
ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับดีครับ
สำหรับ